นี้อากาศดีมากเลยค่ะที่ประเทศเยอรมัน ดอกไม้กำลังสวยค่ะ ดูสิดอกไม้ ระเบียงบ้าน สดชื่นเลยค่ะ สีชมพู สวยงามมาก ทางนี้เป็นดอกสีแดงค่ะ กับพิทูเนียสีม่วงอ่อนม่วงแก่แดดดี ดีใจหลาย ถ่ายดอกไม้ แค่เห็นก็มีความสุขแล้วเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูดอกสีชมพู สวยสวยสวยเนาะในบ้านก็สวยนะกวักมรกตสวย อันนี้ก็สวย ซื้อมาแต่ต้นเล็กๆ อันนี้ก็สวยค่ะ ปลูกในบ้านเพราะเดี๋ยวหนาวจะมา ต้องเอาเข้าบ้าน ต้นนี้ คิดว่ามันจะตายนะแต่พอมาฟื้นฟูใหม่กำลังงอกขึ้นมาใหม่ จะทิ้งก็เสียดายสวยเนาะเพื่อนๆสำหรับคนอยู่เมืองนอกมีได้แค่นี้ก็มาให้ชมค่ะ คลิปนี้ก็ Nattaporn ก็มาให้ชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมคลิปของ Nattaporn นะคะ ขอบคุณค่ะ